ต้อนรับปีใหม่นะคะด้วยหุ่นสวยไปพร้อมๆกับเมย์นะคะใครอยากมีหุ่นเสียแบบเมย์แล้วก็เมย์จะแนะนำเลยค่ะนี่เลยวิวริโคนะคะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น plus คอลลาเจนตัวนี้ที่เป็นตัวช่วยของเมย์ค่ะง่ายๆนะคะทาน3เม็ดนะคะก่อนอาหารเช้าเพียงแค่30นาทีเท่านั้นรูปแบบเป็นแบบ softgel แบบนี้นะคะนี่ทานง่ายมากๆเลยคือดีคือนอกเหนือจากที่จะควบคุมน้ำหนักให้หุ่นของเราเป๊ะแล้วนี่นะคะยังช่วยในเรื่องของผมผิวเล็บให้สุขภาพดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะครบจบในหนึ่งเดียวเท่านั้นเมย์แนะนำตอนนี้เขามีโปรโมชั่นดีมากๆเลยคือซื้อ3กระปุกนะคะแถม3กระปุกค่ะในราคาเพียง999 บาทแถมส่งฟรีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รีบกันเลยยังไงก็หุ่นสวยเสียไปพร้อมกับเมย์นะคะปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนหุ่นสวยทุกคนค่ะ